สวัสดีจ้า พบกับจีชอนนอนนาพาแซ่บวันนี้เสนอเมนู หมูสามชั้นทอดน้ำปลากับแจ่วปลาร้านัวๆแซ่บๆจ้า ลองมาชมได้เลยจ้า ว้าว ชิ้นใหญ่มาก ว้าวว้าวว้าว ชิ้นใหญ่มากเลยจ้ำแจ่วดีกว่าเด้อคุยแจ่วก่อน ครับ Very good แจ่วปลาแดกแซ่บมาก มากินข้าวนำกันเลยจ้ะพี่น้อง หมูสามชั้นทอดน้ำปลา แล้วก็แจ่วปลาร้านัวๆมะเขือเปราะ อันนี้แจ่วปลาร้านะจ๊ะไม่ใช่ลาบงัวนะจ๊ะ แซ่บมาก เยี่ยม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  มากินข้าวด้วยกันเด้อผู้ใดยังไม่ได้กินข้าวเช้า จีจอนนอนนาเสนอเมนูหมูทอดแจ่วปลาร้ายั่วๆ กินจนแก้มกลางมัน แซ่บแซ่บ แซ่บอีหลี ใหญ่เนาะ มันใหญ่มาก <laughs> แซ่บหลายก็ยังว่า คุยแจ่วปลาแดกว่ามันคุยลาบงัว สุดยอด very good ไปแซ่บแจ่วปลาแดกแฮงๆ คำใหญ่ๆ เนาะ ป๊าด คำนี่แหม สุดยอด โอ้ ตอนใหญ่คักเลย คือสิบ่กินดอก ขี้คร้านฉีก ง่ายเนาะ ง่ายแฮง อันนี้มีสองชิ้น แซ่บๆ เมนูจานโปรดเลย โอ้ เผ็ดอ่ะ เลิศ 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 เลิศมากกันยังวะ มันเลิศอีหลี แซ่บแซ่บ วันนี้กีชอนก็อิ่มแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ให้กีชอนหน่อยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับกีชอนหน่อยวันนี้กีชอนขอตัวไปก่อนนะบ๊ายบาย